การปรับคลื่นพลังงานของตนเองให้สูงขึ้น หรือเป็นคนที่มีพลังงานที่ดี แรงสั่นสะเทือนที่สูงง่ายมากๆเลยค่ะ นั่นคือการโฟกัสตนเอง นำพลังงานที่เราไปโฟกัสสิ่งอื่นคนอื่น เรื่องอื่นๆ เราไม่ได้ประโยชน์อะไร นำพลังงานเหล่านั้นกลับมาไว้ที่ตัวเราเอง โฟกัสตัวเอง วงเล็บ ด้วยใจเบาสบาย มองโลกตามความเป็นจริงด้วยนะ เราจะอยากทำสิ่งดีๆให้กับตนเอง อยากจะพัฒนาเรื่องนั้นนี้นู้น อยากจะมอบความสุขให้กับตนเอง อยากจะลดละเว้นเรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่ไม่ได้ประโยชน์ไป และหันกลับมามุ่งมั่นตั้งใจรักตนเองทุกมิติ ลองดูค่ะ แล้วตัดเรื่องการยุ่งเรื่องคนอื่น ตัดสินคนอื่น ใส่ใจคนอื่นมากจนเกินไป จนว้าวุ่น ตัดออก คลื่นพลังงานของเราค่ะ จะค่อยๆดีขึ้น สูงขึ้น เสถียรขึ้น ดูจากอะไรได้บ้าง ดูจากใจความรู้สึกของเรามันรู้สึกสุขสงบ มันมีความสุขอิ่มเอมเบิกบาน และอยากจะทำแต่สิ่งที่ดี อยากจะรักตนเองอะในทุกมิติ